ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้มาทำคลิปรีวิวนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ MP7A1 นะครับจากงานค่าย Tokyo Marui นะครับผม ตัวนี้เป็นระบบแก๊สนะครับ blowback นะครับ ก็ เป็นตัวนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ ก็อ่ะมาดูสภาพหน้ากล่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อ่ะเปิดดูข้างในนะครับ ข้างในก็มาแบบนี้นะครับ อ่าตัวนี้มีตัวแส้นะครับ ซ่อน อยู่ด้านในนะครับของฝากล่องนะครับ ผมขอวางก่อน ก็ตัวนี้นะครับมีคู่มือมานะครับแบบนี้นะครับ เจ้าของเดิมก็แกะไปแล้วนะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับ งานป้ายยังอยู่นะครับ งานป้ายยังอยู่นะครับ ตรงนี้เปิดออกมา มีกระสุนทดสอบจำนวนหนึ่งนะครับ นะครับ อ่ะปิดไว้นะครับ ก็แมกกาซีน แมกกาซีนก็มีความสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็มี Tokyo Marui นะครับ Made in Japan นะครับ ตรงนี้นะครับ ปากแม็กไม่มีแตกหักนะครับ ยางปากแม็กนะครับ เป็นสภาพที่ดีนะครับ ตูดแม็ก ก็มีโลโก้นะครับ อ่า เอช เค นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค มาดูตัว บี บี กันหลักนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ท้ายปรับยืดหดได้นะครับ ตรงนี้ล็อกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ดันออกมาแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ ยาวสุดนะครับ เวลาพับก็ ดันขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ให้เข้าล็อกแบบนี้นะครับ ก็มีตัว ปรับโหมดนะครับ ซ้ายขวานะครับผม ตัวนี้เป็นโบแคทนะครับ ก็ไว้ สำหรับโบค้างนะครับ ก็กดตรงนี้ โบก็จะคืนนะครับ ศูนย์หน้าหลังนะครับ แต้มจุดขาว นะครับสามารถปรับได้อีก แบบนี้ ตัวกริป มือนะครับก็ สามารถปรับได้แบบนี้นะครับผม มีรางพิทาพิทานี่นะครับ ก็ หนึ่งสองสามนะครับ สามด้านนะครับรอบนะครับ ก็ประมาณนี้มีรางให้ด้วย นะครับ ก็สวยไปอีกแบบ ขึ้นคันล้างตรงนี้ นะครับเป็นระบบแก๊สนะครับ ระบบก็มี safe นะครับมี semi แล้วก็ full auto นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยว insert ให้ดู ชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ